ไอจอนเดี๋ยวมึงไปบอกไอเฉินตามนี้คือกูจะให้ลุงพาโบแกรับงาน
ครับ อ่าฮะได้ได้ได้ครับได้นะได้ครับนะ
แล้วก็บีบให้ฮอปเอาปากฉลามออกมา
อ่าฮะแล้วก็ค่อยเก็บงานทีเดียว
ใช่แล้วมึงก็ซ้อนแผนลงมาอีกทีนึง
ตอนนี้เขาจะไม่มีปัญหากับน้าเหรอครับมันอะ
ใคร
ว่าหาไปหาว่าแบบน้าเป็นคนแบบว่าเรียกอาวุธออกมาให้พวกเขา
ให้งานเขาแล้วเขาหาย
อ้าวแล้วมันจะรู้ได้ไงอะว่าเป็นกู
ใช่
ก็น้าเป็นคนสั่งพวกเขาไม่ได้สั่งพวกผมนะ
ใช่
ก็ใช่ไงก็กูสั่งพวกมันไง แล้ว
อ๋อก็ให้เขา
ไม่เขาก็จะ
มันจะ
บอกว่า
หาว่า
รู้ได้ไงว่ากูซ้อนแผนไปอีกทีนึง
ไม่เขา ไม่เขาก็จะคิดว่าน้าให้งานเขาแต่น้าจะรับผิดชอบตรงนี้ไหมเชื่อผมดิว่ามีคำถามนี้แน่นอนนะเชื่อผมไหม
ใช่ ใช่ ใช่เขาจะมาทวงครับบอกว่าก็ที่เขาเอาอาวุธออกมาเป็นเพราะน้า
นี่ผมพูดดักไว้ให้ก่อนเลยนะนี่ผมพูดดักไว้ให้ก่อนเลย
ใช่ใช่ที่เขาเอาอาวุธมาเป็นเพราะน้าสั่งงานอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องของกูรับงานไปก็ต้องรับผลเอง
แล้วสมมติว่าถ้าเขาไม่รับล่ะครับอันนี้สมมติแบบว่าเคสที่แย่ที่สุดเลยนะแล้วสมมติว่าเขาไม่รับอ่ะ
เออเออ ถ้าเขาไม่เอาใช่
สมมติว่าน้าให้งานปุ๊บเขาบอกว่าเขาทำไม่ไหว
เขารับทุกงาน ขนาดงานที่เขาไม่ไหวเขายังรับเลย
เนี่ยแหละมันน่ากลัวตอนเขาว่าทุกงานแล้วมางานเนี้ยแหละ คนพกอาวุธทุกวันอยู่ดีเก็บอาวุธ
เฮ้ย อย่าพูดเป็นสื่อ
อ๋ออ๋อโอเคครับอ๋อ
อย่าพูดเป็นในเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
อย่าเขาคิด
โอเคอย่าพูดดักทางเขาไป
อย่าเขาคิด
อย่า
เยอะเหรอ
อย่าคิดได้
พูดดักทางเขาไว้เยอะนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเขาบีบเขามากเกินไปเข้าใจไหม
อ๋อเขาจะรู้ได้ไงล่ะนะเราพูดกันอยู่แค่3 คน
ใช่สี่คนเนี่ยครับมียืนอยู่สี่
ฮะ
เราคุยกันอยู่แค่สี่คนเขาจะรู้ได้ไงครับ
คนตรงเนี้ย ใช่
เฮ้ยตีฟพอแล้ว
ผม
เขาจะรู้หรือไม่ไม่สำคัญมันอยู่ที่การกระทำของเขา
โอเคครับ
ว่ารู้หรือไล่ พูดซะกูเฟลเลย ในเมื่อมึงพูดขัดกูไปอย่างนี้เพิ่มไปอีก20
คิดมากครับ
วัน
อ่ะอ่ะ ไอเวน
ไม่น่าเกี่ยวครับ
แต่กูว่ามึงอยู่อย่างนี้มึงก็มีความสุขดีเนาะ
โอ้โห
ไม่มีอะไรแบบกดดันพวกมึง อยากขอตังค์ใครก็ขอเขาร้องเรียนกันทั้งโลกแล้วเนี่ย ดีไหม
ครับ
อยู่อย่างนี้มันดีอยู่แล้วใช่ไหม
เอา5 วันพอครับ
ไม่ดีครับไม่ดีครับ
เอาทำไมอ่ะทำไมมันถึงไม่ดีอ่ะก็กูเห็นแบบ
นะครับ
รวยกันมากเลยนะ
ไม่รวยครับไม่รวยเท่ามีรถครับนะ
ดักแชทแก๊งเหรอ ยังก่อนครับให้มันชวนไปก่อน แต่กูว่ามึงเหมาะกับการอยู่อย่างนี้เนาะ ชีวิตดีชิวๆสบายๆไอ้สตีฟก็ชอบนี่ไม่ต้องใส่ชุดแก๊งใส่ชุดนอนใส่คอกด้วยอ่ะ
ชอบครับ
ชอบไหม
ไม่ชอบครับนะ
เอาทำไมอ่ะทำไมถึงอยากมีแก๊งอ่ะ
ผมอยากใส่ชุดแกงครับเท่ดี
อ๋ออยากใส่ชุดแก๊งแต่ความจริงก็ใส่ได้นะก็แค่โดนปรับ
ไม่เอาดีกว่าครับแบบใส่แบบไม่โดนปรับสบายใจกว่าครับ
ใช่ครับ
ดูไว้เลยอีก3 วันบ้าโดนไป2 อาทิตย์14 วัน กูให้มึงงานมึงเพิ่มมาไหม
งานอะไรครับน้า
นั่นแล้วนะ
กูจะลดเวลาให้3 วัน
3 วัน
ขอฟังรายละเอียดงานครับ
มึงต้องจัดปาร์ตี้สุดสวิงริงโก้
โก
อ่า
ปาร์ตี้ที่สยิวที่สุดในวอซิตี้แล้วกูจะลดให้มึง 3 วัน
จะทำได้ไหมนะ
ผมว่าเฉินทำได้ท่านนั้นอ่ะ
ขอบคุณดาว30 ดวงครับนรินทร์
แล้วมีคนรักครอบครัวเต็มไปหมดเลยใครจะทำได้นะ
นั่นแหละ
แล้วแล้วผมยังชอบเลย
ในเมื่อพวกเนี้ยกลัวเมียมากพวกมึงก็ต้องจัดปาร์ตี้สุดสวิงลิงโก้มา
จัดเด็กให้นาสัก3 คนไหมครับ
ฮะ
จัดเด็กให้นาเอ้ยนะเอาหน่อยเอา
ไม่กูไม่รับกูไม่รับ
อ้าวโถนะโถสร้างความสุขนะ
นะ นี่เอาความสุขให้นะเลยเนี่ย
ไอ้ตีฟอย่าปากดีมึงก็โดนเหมือนกูอะ
ด้วยนะเว้ย
นะผมสร้างความสุขให้นะนะ
ไอ้เซ็กเสื่อมไม่ต้องพูดเลยนะ
โอ้โห
ดิส แรง
เสียเลยอะ
แรงจัด
ไม่เอาน้องผมเลยอ่ะ
เศร้าเลยอะ
3 วันกับปาร์ตี้สุดสวิง เพียงแค่2 ชั่วโมงพอ
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวบอกเฉินให้น่าจัดได้แหละ
แล้วกูจะส่งคนไปลองงาน มึงต้องทำให้มันพอใจ เดี๋ยวแป๊บนึงกูติดต่อไอ้ดำแป๊บ
โอ้โห
อยู่ไหมน่ะ
โอ้
<laughs> โยนงานให้แม่งก่อน
ทรงแล้วไม่น่าจะเข้า เดี๋ยวแคนลง
หมายถึงแคสอื่นแหละ
แคนดี้เนี่ยแหละครับ
ครับ
ว่าให้เรากูเข้าไปได้หมดเลยอ่ะ
สรุปไอ้รถ3 วันนี่จริงป่ะเนี่ย
กูพูดเล่น
อ้าว
เอา
แล้วผมบอกไปเฉินไปแล้ว พิมพ์ก่อน
ฮะ อ๋อ ถ้ามึงทำได้ถ้ามึงมีปัญญาทำนะ แต่มีข้อแม้คือพวกมึงทุกคนจะต้องนัวด้วย
ข้อแม้
ใช่พวกมึงทุกคนจะต้องนัวด้วย
โห
ช่วงนี้ผมไม่อยู่เลยครับนะผมติดลบ
โอ้ไวเลยอ่ะ
ไม่ผมติด
หนี
<laughs>
ลบจริงครับผมติดลบจริงครับ
หนีคนแรกเลยอ่ะ
เอาดิสวอซิตี้ได้ที่ไหนโอ้โห
ติดลบครับผมติดลบ11 วัน
เปลี่ยนเป็นผมนัวแทนไอ้ติ๊บได้ไหม
ขอไอ้ตู้ขอไอ้ตู้ขอไอ้ตู้ไอ้ลูเซียขอไอ้ตู้เลย ไม่รู้อะข้อแม้คือพวกมึงต้องนัวด้วย ถ้าเกิดไอ้ตีไม่อยู่ก็ยกเลิก
ได้ครับผมเข้ามานัว
งานคืองานเว้ย พวกมึงทุกคนต้องนัว
ถูกครับงานคืองาน
นัวแบบว่า speed เหรอ speed นัวเหรอฟึบฟึบฟึบเหรอ
นี่คือบทลงโทษ ที่จะทำให้พวกมึงเจ็บทั้งในและนอก
โอครับ
เราจะเป็น Power Ranger กันจริงเหรอวะเนี่ย
โอเคได้เดี๋ยวอยู่เจอหน้าพาก็ได้ ไอ้แบ็คเพิ่มไปอีกหนึ่ง
ไอ้ซันล่ะ
ฉันไม่ว่างฉันไม่ว่าง
การทำงานติดหญิงไอ้เหี้ยยังบอกรักกันอยู่หน้าทวิตอยู่เลย
เอ้า พี่ไม่น่าถามตอนเราไปเรียนเหลืองก็เห็นอยู่ เพิ่งเบิกรถออกไป
ไอ้เจอไอ้ซันด้วยเหรอ
เอ้าพี่ไม่เห็นเหรอ
เอาไม่เห็น
มันเดินมันเก๊กตลอด
เอาก็ผมเห็นอยู่เลยพี่ซันกับผู้หญิงหัวม่วงๆอ่ะน่าจะพี่เชอริวปะ
เออ แม่
ไอ้เดิฟแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตรายชื่อคนใหม่
คำนะ
แต่มันจะไม่ค่อยได้เข้ามา
ผมรู้เลยชื่ออะไร
ใครคำนะ
จะให้มันมาเฉพาะช่วงที่ เวลามีไฟหนักๆจริงๆให้มันมาช่วยขับรถ เดี๋ยวมึงก็รู้
อาโจ้ครับ
เดี๋ยวผมก็รู้
ลุงแม็กอะครับ
เนาะแล้วสรรหาคนมาให้ผมอีกแล้ว เอาแบบตัวตึงใช่ไหมคนนี้ตัวตึงเลยใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ตัวตึงเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ข้างๆกูเป็นสันนิบาตปะวะ
ใครวะ
เนี่ยขยับขยับไม่หยุดเลย
ขยันเล่นด้วย
มาโคอีกแล้วเหรอ
มือดีน้องไม่มีมาโคอยู่นะพี่อะ
มึงเคยคิดพวกมึงเคยคิดไหมว่าทำไมแบบถึงแบบ พวกมึงถึงเหงาอยู่แก๊งเดียว
ขอครับ
อ่ะแล้วเพราะอะไรอ่ะไหนลองตอบมาสิ
เขาน่าจะแบบว่าคิดว่าพวกผมเล่นแรงครับ
ไม่ใช่
เพราะว่าความรักไม่เลือกเวลาเกิดครับ
ใช่เพราะพวกมึงกลัวเมีย
อืม เยโด
เนี่ยผมตอบถูกนาลดให้7 วัน
ถูก
วู้ภูมิใจวะ
ย่า
เจ๊แม่งเฟียวอ่ะ
น้าใจดียิงหล่อและรวยแถมใจดีอีก
เออ ว่าแล้วสาวจะตึม
จริง ไม่เคยเจอคนหน้าตาดีเท่าน้ามาก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงกระเทาะหลังบ้านกูบวกเพิ่มไป5 วัน
นานกว่าเดิมอีก
คุณซากิครับ
ก็ไปมาเหมือนยึดถาวรอะ
นั่นดิ
เอาพวกมึงชอบไม่ใช่เหรอ พวกมึงชอบไม่ใช่เหรอแบบ
ไม่ชอบครับ
โดนกดอ่ะ
ไม่ใช่แบบที่คิดครับแบบนี้
หรือจะเอาขวดใส่น้ำมัน
เอ้ยอันนั้นก็น่าเล่น
แต่พวกมึงต้องเป็นคนโดนนะ
ขอรถเมล์ด้วยนะครับ โอ้งั้นไม่เอาดีกว่าครับภาพจำ
สบายจะตาย ไอจอนทำงานได้นอนสบายๆเขาดูแลร่างเรา
ใช่ ถูก
งานสบายๆเออชิวๆ
แล้วนั่งคุยกันทั้งวัน ชิลจริง เดี๋ยวดีกว่าครับ
แต่คนที่ลำบากไม่ใช่เรา เราก็นอนชิวๆสบายๆเออเขาต้องมาดูแลเราไม่ให้เราหลุดมือไป
เขาต้องมาดูแลเราใช่ไหมครับ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.